สวัสดีครับวันนี้จะมาพาชมนะครับรถทำเงินนะครับเป็น6ล้อ FTR 240 นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมเรลครับที่เขียนว่า FTR 240 นะครับ รุ่นนี้ครับถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ2022 ใหม่ล่าสุดนะครับก็จะพาชมแล้วการต่อก็คือเป็นต่อพิเศษก็คือเป็นกระบะเหล็กคอกเหล็กแล้วก็แผงข้างเนี่ยสามารถเปิดได้ฝาท้ายเปิดได้นะครับ มาชมกันครับค่อยๆชมนะว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น ไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับตัวนี้ครับ นะครับแล้วก็ใหม่ที่ตัวกระจังนะครับตัวนี้จากเดิมนะจะเป็นสีขาวก็จะเป็นสีเทาๆนะครับตัวนี้ครับถือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วรถตัวนี้ก็จะมีกันชนหน้านะครับพร้อมที่เหยียบนะครับตัวนี้เพื่อทำความสะอาดของตัวรถนะครับ แล้วก็ค่อยๆชมก็คือมีหูนะครับสำหรับลากจูงนะครับตัวนี้ครับนี่ครับนี่ครับเป็นเหล็กสำหรับลากจูงนะครับเวลารถเสียหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกันชนนะครับกันชนกาดเสริมก็คือตัวนี้ก็คือกันแท้งเครื่องยนต์กันตัวแอร์นะครับเผื่อมีอุบัติเหตุหรือว่าเราไปลุยนะครับก็ถือว่ากันได้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์อีซูซุนะครับโครเมียมนะครับ forward นะครับ FTR 240 นะครับมีมือจับนะครับ2ตัวสำหรับดูแลรักษานะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ นี่ครับมีให้3ก้านนะครับตัวนี้ครับเพราะว่ากระจกบานมันใหญ่นะครับแล้วก็รับประกันนะครับ5ปี เป็นกับระยะทางหรือว่าลูกค้าวิ่งกี่กิโลก็ได้นะครับแล้วก็พร้อมคูปองพิเศษนะครับลูกค้าได้รับก็คือจะเข้าศูนย์ตั้งแต่ 20,000 โลจนถึง 200,000 กิโลเมตรพร้อมเลยครับตอนนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับกระจังหน้านะครับถือว่าเป็นกระจังหน้าเป็นสีบลอนด์ใหม่นะครับตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วก็กระจกด้านข้าง2บานนะครับเพื่อส่องด้านยื่นหน้าแล้วก็ยื่นด้านข้างนะครับตัวนี้ครับ อันนี้ครับติ๊กเกอร์ด้านหน้า240นะครับก็คือ240แรงม้านะครับตัวนี้ครับยาวพิเศษนะครับตัวนี้7เมตร6นะครับตัวนี้ครับแล้วก็ยูโร3นะครับ super common rail นะครับบันไดก็จะเป็น2ขั้นนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีซุ้มล้อนะครับสวยๆเป็นพลาสติก ABS นะครับก็ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ล้อตัวนี้นะครับเป็นขอบ 22.5 นะครับตัวนี้ครับนี่ครับเป็นยางเรเดียลนะครับตัวนี้ครับ ยางจะเป็นนี่ครับ R157 ยางเป็นยาง 1,100 นะครับนี่ครับ11 R 22.5 นะครับตัวนี้ก็คือว่าเป็นยางเรเดียลนะครับนุ่มแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็จะพาดูหัวเก๋งภายในว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ขออนุญาตพาชมภายในนะครับ สำหรับภายในรถนะครับ นี่ครับก็ถือว่ารถที่สูงมากนะครับ เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะถุงลมนะครับสำหรับลูกค้าครับ FTR 240 ตัวยาวเป็นเบาะถุงลมนะครับนี่ครับ ถือว่านุ่มมากนะครับตัวนี้ครับแล้วก็นะครับใหม่ที่ตัว นี่ครับ นี่ครับ เป็น LED นะครับไฟในเก๋งนะครับจะเป็น LED ให้พร้อมนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม นี่ครับ ปิดเปิดได้เลยนะครับ สำหรับไฟ นะครับในเก๋งนะครับเป็น LED ให้แล้วนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเรือนไมล์นะครับ นี่ครับเรือนไมล์ก็ลองตามให้ชมนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ เชือกเดียวนะครับติดเลยนะครับแล้วก็มีวัดรอบนะครับมีความเร็วนะครับรอบที่เหมาะสมก็คือตั้งแต่1,000 รอบถึง 2,000 รอบจะประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีวิทยุเทปนะครับคอนโซลก็ดีไซน์สวยงามนะครับมีช่องสำหรับเก็บของนะครับ นี่ครับแล้วก็มีช่องแอร์นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีช่อง ใหม่ที่ตัวช่องเสียบ USB หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่ลูกค้าทำได้เลยพร้อมนะครับสำหรับตัวนี้ครับ เป็นจุดที่ให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ครับแล้วก็เกียร์ธรรมดา6 สปีดพร้อมเกียร์ถอยนะครับแล้วก็เบรก นี่ครับ นี่ครับมีเบรกให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้ครับ นะครับแล้วก็มีเบาะเนี่ยครับคนนั่งนะครับเป็นเบาะถุงลมแล้วก็เบาะด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางก็สามารถนั่งได้นะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มี เบาะแคปสำหรับนอนได้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็สำหรับใส่ม่านนะครับ แล้วก็สวิตช์เพิ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับไฟเดิมนะครับแล้วก็มีที่เก็บของนะครับสมุดรับประกัน หรือซองเอกสารต่างๆเก็บได้นะครับล็อกได้แล้วก็มีบ้านบังแดดนะครับ มีให้พร้อมนะครับสำหรับตัวนี้ครับมีแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัย power นะครับแล้วก็แอร์พร้อมตัวนี้เลยนะครับ ถือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับนะครับ นี่ครับเป็นไฟ LED นะครับ ก็ขออนุญาตพาชมนะครับ ต่อไปก็จะพาชมด้านข้างของตัวรถนะครับ นี่ครับ ก็การต่อตัวถังนะครับวันนี้ก็จะพาชมก็คือ เป็นกระบะเหล็กนะครับแล้วก็มีคอกเหล็กนะครับแล้วก็ตัวนี้เราติดตั้งนะครับหมวกนะครับก็คือสปอยเลอร์หลังคานะครับตัวนี้ครับก็คือเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีบันไดนะครับสำหรับเผื่อเก็บของแล้วก็มีจ็อกกี้ด้านบนสำหรับเก็บ ผ้าใบหรือว่าของต่างๆนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวถังก็คือเป็นกระบะเหล็กนะครับ ตัวแผงข้างสามารถเปิดได้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเปิดได้มีจุดหมุนให้นะครับนี่ครับ แล้วก็มีการมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ถังน้ำมันนะครับดีเซลนะครับสามารถล็อกกุญแจได้นะครับคัสซีใหญ่นะครับ เนี่ยพร้อมเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับ นี่ครับ นี่ครับสามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็พาชมล้อหลังนะครับตัวนี้เป็นล้อคู่นะครับตัวนี้ครับกระทะล้อก็ 22.5 นะครับ R157 ยางเรเดียลนะครับ ยาง 1,100 นะครับวันนี้ก็พาชมเพลาด้านล่างของตัวรถนะครับ อันนี้ก็เป็นเพลาหามแหนบนะครับก็คือแหนบอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เป็นยางอะไหล่นะครับตัวนี้ครับเนี่ยพาชมคัสซีนะครับรูปตัว C นะครับแล้วก็ตัวกระบะก็เป็นแผงข้างเปิดได้นะครับแล้วก็เป็นคอก นี่ครับถือว่าด้านบนนะครับความสูงก็ประมาณ2.60 เมตรนะครับความสูงนะครับความยาวครับเครื่องบรรทุกก็ที่7.6 เมตรนะครับตัวนี้ครับ จากหลังหัวเก๋งถึงท้ายคือ7.60 เมตรนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีการมอเตอร์ไซค์ให้พร้อมนะครับนี่ครับพาชมนะครับยางอะไหล่พร้อมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจะเป็นฝาท้ายนะครับนี่ครับมีตัวล็อกให้นะครับนี่ ใช่ แล้วก็มีแถบสะท้อนแสงนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับ พ่นสีนะครับ แล้วก็มีเหล็ก รางรถไฟนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็หูลากจูงนะครับตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นแถบสะท้อนแสงแล้วก็ที่ติดป้ายทะเบียนรถนะครับมีให้พร้อมแล้วก็มีชุดไฟท้ายนะครับ นี่ครับชุดไฟท้ายนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟถอยนะครับนี่ครับ มีให้พร้อมนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกนะครับสังเกตว่าตัวกระบะเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับนี่ครับ เนี่ยทำจุดหมุนไว้ให้ลูกค้าครับเปิด2บานยาวๆนี้เลยครับ ครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นนี่ครับกันมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับแถบสะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีซุ้มล้อนะครับตัวนี้ครับบังโคลนนะครับ แล้วก็ล้อนี่จะเป็นล้อ ขอบ 22.5 นะครับเป็นยางเรเดียลนะครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นไฟ หรี่ไฟเลี้ยวนะครับสำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่เก็บนะครับเก็บของสำหรับดูแลรักษารถนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ท่อนะครับท่อไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่อไอเสียนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็น22 โวลต์นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็พาชมนะครับเป็นหม้อลมเบรกนะครับ เนี่ยครับเป็นหม้อลมเบรกนะครับตัวนี้มีให้นะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บของสำหรับดูแลรักษารถนะครับแล้วก็ ครับตัวนี้จมูกหายใจนะครับนี่ครับซุ้มล้อนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นน็อตล้อนะครับ10ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10ตัวแล้วก็ยางจะเป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง 1,100นะครับยางเรเดียลนะครับตัวนี้ครับก็ยางประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็พาชมสวยๆนะครับเป็น บนหัวเก๋งก็จะเป็นหมวกนะครับสปอยเลอร์หลังคามีให้พร้อมนะครับ ย้ำอีกนิดนึงว่าการรับประกันก็คือ5ปีนะครับวิ่งกี่กิโลก็ได้นะครับพร้อมคูปองพิเศษจนครบ 200,000 กิโลเมตรสำหรับท่านที่ซื้อตอนนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจครับเป็นเจ้าของง่ายๆครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 10% ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZUonline YouTube สมนึก ISUZUonline เบอร์มือถือแล้วก็ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ